สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลงพื้นที่ชนนะคะ
เอาอีกไหม เอาอีกก็เอาอีกเพราะว่า ตรงอยู่หลายวันเลยผู้ใหญ่บ้าน
ควายตั้งหลายตัวอยู่
ควายรวมแล้วมัน
ตัว
ต้องเสี่ยง
วันนี้ก็ให้เกษตรกรแบ่งกันไปแล้วครับ
ไม่เหลือเท่าไหร่ที่เหลือเหลือไหม
เหลือกองกลางก็คืออยู่
พูดแบกอยู่เนาะ
คณะท่านรองผู้ว่า ราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลงพื้นที่นะคะ เพื่อ ให้กำลังใจชาวบ้านนะคะ แล้วก็แขนเป็นอะไรคะ
ข้อมือหักครับ
ล้มที่ไหนคะ
ที่บ้าน บันได
อืม
เป็นหญ้าก้อนครับ
หญ้านี่โปรตีนมันสูง ให้เนี่ยโปรตีนมันสูง ได้มา100 ก้อนใช่ไหม
ได้มา100 ก้อนครับ
ท่านรองผู้ว่า
บริษัทอีก100 ก้อน
เป็น200
ครับเพราะว่าเราขนมา300 ก้อนครับให้ ม่วงหวาน100บ้านขาม100แล้วก็เอาไว้ส่วนกลาง
เล่น3,000นั่นแหละ
กลาง
ใหญ่
ได้มาได้100ใช่ไหม
ไม่มีน้ำพริก
100
ไม่มีเจ้า
มันมีทั้งหมด36ตัวใช่ไหม ตัวหนึ่งก้อนกินกี่วัน
บาท
ผมก็ไม่เคยเลี้ยงวัวเลย
ประมาณเนี่ยประมาณครับ
ใครเจ้าของควาย
มีเจ้าของไหม
เจ้าของควายอยู่ไหนหมดเนาะ
ไม่ใช่จะถามว่าหญ้าเนี่ยมันกินก้อนกี่วันต่อตัว
ร้องผู้ว่าหน่อย
ถามมาเลย
ก้อนนึงกินมื้อนึงเลยดิ
วันละก้อนต่อตัว ก็ใช้วันละ
ก้อนแม่
วันละก้อน โตนึงกินก้อนนึง ต่อวัน ก็วันละ36 ก้อน
100นึงก็กิน3
แต่ตอนนี้ก็คือมันมีหญ้าตรงภูคลองเขาจะเลี้ยงตรงนี้ครับ กับสนามตรงนี้ก็พอมีกินอยู่ครับ ก็เลยยังไม่เปลืองหญ้าเท่าไหร่
นี่ครับเจ้าของควาย
คุณพ่อมือนึงควายกินหญ้ากี่ก้อน
ก็ไปมือละก้อนเท่านั้นครับ
เหมือนมือละก้อนเลยเหรอ
มันกินไหมวะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
กินแล้วมันก็กิน
มันเป็นหญ้ามันไม่ฟาง
บัวแล้วเนาะ
อันยาไหมนี่มันเรียกว่ากิน
ถ้าเป็นฟางอาจมันจะกิน
เอากระยาเขาเลี้ยงไว้ง่วนอะไรมาไหน โอ้ อ๋อง่วงบ้านนอกกับบ้านเขากินมันคือกัน
พวกบ้านเฮามันเคยกินยาอย่างดีเนาะยา
ลาบมันกิน
มันกินยาสด
กินยาสด
เออ มันกินยาสดแล้วมันเจอยาแบบข้างคืนมันก็ไม่อยากแล้วมันเจอ
ผมไม่มาดูหยายังงั้นคือเก่าอยู่
มันไม่ได้ความแล้วน่ะ มันต้องโหยเสียงเนาะ
แมนแมนผมก็ว่ามันมียาให้กินอยู่นะ
อันนี้มันจะไม่แพงกว่า ต้นมันจะไม่แพงกว่า
ยามันแข็งมันดำมันแข็ง
ละลายน้ำเกลือไปฉีดบนหญ้าเอากิน เอาสิ
ถ้าตามหลักกันไอ้พวกนี้มันต้องผสมกากน้ำตาลหรือว่าอะไรเนี่ย
ฉีดน้ำเกลือด้วยล่ะ
มีกลิ่นหอม
ฉีดน้ำเกลือล่ะ
ฉีดกากน้ำตาล
ใส่น้ำตาลพ่นใส่แล้ว
เวลามากินมัน
เออแต่ว่าไอ้กระป๋องฉีดยาก็ล้างที่หญ้าล้างยาออกก่อนนะ
ตายอยู่ละ
มาฉีดน้ำเกลือทั้งไอ้กระป๋องยาที่ไปฉีดหญ้าอยู่ตายยกคอก ไม่แต่ฉีดเอาน้ำเกลือละลายพอ เค็มๆหน่อยมันกิน
มันอาจจะมีสูตรของเขาอยู่มั้ง
กินเนี่ยเราเนี่ยเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยใช้แบบนี้แหละ
คือเฮานี่นะมันจางหลายก็ไม่อยาก
ขี้ ขี้แล้วมันจะหอม แล้วมันจะกิน
ตามหลักเขา
ถ้ากากน้ำตาลต้องหมักตั้งแต่สดนู่น
เราลองเอาสูตรไปใช้
นี่น้ำเกลือนี่แหละละลายแล้วฉีด
น้ำเกลือบ้านเราเนี่ย
เออลองดูดิ
เกลือแกง
เกลือยี่
ลองลองเลยเดี๋ยวเอิญบอกให้แต่ว่าลองลอง
เอาใส่บัวหดน้ำก็ได้ละลายใส่บัวหดน้ำ
บัว
เพราะว่าเราได้กินนะเพราะว่าเขาไปขนไก่กุดล่างกูนะ
มันเสียเอา
มันจมอยู่
เครื่องพ่นยาเป็นคนเฮาเป็นเคมีเนาะ เอาผสมใส่บัวรดน้ำผัก
เออ
ได้
บัว
ใส่บัวรดน้ำผัก
ไอ้เจ้าของวัวที่ไปขนน่ะไอ้ไปขนกับเขาที่กุดลัง ปรากฏว่าขนแล้ว300ก้อนไป4 คน ไอ้คนที่ไปมีวัวตัวเดียว ก็เลยบ่นมาใกล้วัวไปนะ วัวตัวเดียว ได้ไปคนเขา300ก้อน
แต่ถ้าแพะดี
ให้ก้อนคือก้อนละโตสิ
ถ้าแพะ
ละตัวต่อมือ
ไอ้อื่นมันไม่กินดอกแพะ
สูตรไหนเนี่ยหญ้าวัวควายไม่กิน
มันไม่เคยกินหญ้าแห้ง
แต่มันยังพอมีหญ้าให้มันกินอยู่ไหม มันน้ำขึ้นเนี่ยนะมันเนี่ยน้ำขึ้นเพิ่มเนี่ยถนนที่มาจาก
นี่แหละเกลือนี่แหละเอามาลดดู
ขึ้นมาครับ
ท่วม
สารสิ
เพราะว่าน้ำยูโต
พออยู่ตัวพอน้ำลง
เออผมคนแบบทรายในบ้านว่าน้ำรถมันแมนบ่
ไม่แสดงว่าจะนี่สูงกว่าด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมาอยู่ถนนแถวมันเป็นมาเนี่ยไม่ท่วมเนี่ย
คือมันท่วมมันเนี่ยปล่องมันออกมันนี่มันไหลลงมานี่ นี่ส้นนี่คือหน้าผมเนี่ย เต็มแล้วเลย
เลิกขายกล้อง
อันซีหามือหันได้บุญว่าน้ำเศร้าแน่ตัวนี้ว่าปล่อยมาถึงนี้เลยว่าหน้าผมท่วมแล้ว
นั่งไปอยู่มันก็ต้องไป ไหลเลยเนาะ
ของมันปลา3 เมตร
นี่ยังครับพี่แขนคือหักครับ โอ้เนื้อมาหักอยู่นี่
ถ้ามันไม่เคยกินเนี่ยแห้งมันไม่ค่อยกินเราต้องหาวิธี นี่แหละน้ำเกลือนี่แหละ เพราะว่ามันกินแต่หญ้าเขียวไง
หญ้าเขียว
เพราะว่าทำไม
ให้กิน
เดี๋ยวบอกมันด้วยว่ามึงเลือกนี่อดน้ำมันไม่มีแล้วหญ้า
ถ้าหิวกินเลยหิว ต่อไป
ไอ้รุ่น เดี๋ยวไล่ลงนี่ก็ได้ข้างล่างนะมุดกินแน่ กินเข่าเลยบางทีเขาบอกแม่เลย
บ่สนบ่ลง
ไหนๆก็เสียแล้วใช่ไหม เอาไปมุดไปเลย
เมื่อวานเรือปั่น ข้าวขึ้นมาเขียวเลยครับเรือตำรวจเขามาใหม่
ตอนนี้มีกี่ลำแล้วเดี๋ยวท่าน
ตอนนี้
ไปสายโอ้
เรือตชด
ตชดก็มาประจำแล้ว ไม่มาหนึ่งตชดสอง ของหน่วยทหารพัฒนาสามของอบจโอเค มันจะได้ทันนะเนาะ
ได้ว่าพอจะหลับแล้ว
แล้วตชดก็พักที่ไหน
ไอ้ผมอยากให้มาที่โรงเรียนกับทหาร
ข้าวปลาอาหารอย่าให้เขาขาดนะ
ครับผม
คงจะทรงอยู่แบบนี้อยู่น้ำอยู่ ถึงจะฝนไม่ตกมันเพิ่มอีก
มันจะทรงอยู่มันจะ
ผมว่ามีแนวโน้มเพิ่มเพราะเขาจะปล่อยเกิดเพิ่มขึ้นอีกวันละ3วันนี้31แล้ว
น้ำเขื่อนลง90 กว่าแล้ว97มั้ง
ลุ้นช่วยท่านเสริมหน่อยนะมันจะ ทำลายกำแพงเมืองจีนอยู่เนี่ยจะแตกแหลกไม่แตกแหลกแล้วนะ เขากำลังก่อกระสอบทรายกั้นพื้นที่รอบในอยู่แต่ว่าไอ้คูตรงๆน่ะหมดสิทธิ์ไปทำแล้วไปเหยียบเมื่อไหร่ก็เหลว อันมวลน้ำมหาศาลด้วย
แตกสะพาน
แล้วข้างในนู้นขาดอะไรไหมเคยไม่ถ่ายนี่เราได้เราจากชลบุรีแล้วใครจะมาถ่ายเราอีก
ไม่ถ่ายรูปแล้วนะครับ
ชอบถ่าย
ไม่ถ่ายรูปแล้วเด้อ ว่าจะ ปนค่อนกันแล้วหมดเลย